สองเหมียวเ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 มียว มา มามามาเร็ว มามามาเมียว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  กินเลย งงเหรอ ฮะงงอะไร เมื่อกี้ผมเพิ่งเอาน้ำซุป มาม่าให้มันกินบางวันก็เป็นน้ำซุปต้มไก่ กินกันใหญ่เลยนะครับ มันชอบนะ ชอบ สองแมวสาวน้อยอายุน่าจะประมาณไม่เกินครึ่งปี ได้อยู่ นะครับ อร่อยไหม ไม่ค่อยหิวอ่ะปกติจะกินกันจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับแย่งกันใหญ่ หรือว่าพอมาอยู่ในถังแล้วเรียบร้อยฮะ ปกติผมเทที่ถ่ายตอนก่อนๆบนบันไดจำได้ไหมครับ มันจะกินกันโอ้แย่งกันใหญ่นะแต่หรือมันอาจจะหิวนะ กินไป มีมองมีมอง มีเหลียวมอง ไม่ต้องระแวงกินไป งงอ่ะให้อาหารในถาด เอ้ยในเขาเรียกว่าอะไรในถังพลาสติกงง อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ เมียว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  เมียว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  เมียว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 ช่วงเวลาแห่งความอร่อย ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น